อีกหนึ่งร้านนะคะที่เป็นกระแสมากเลยนะคะในโซเชียลนะคะเป็นร้านระดับตำนานเลยนะคะหลายคนอยากไปลองชิมดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นกินไปแล้วด้วยเหรอแม่
ใช่ กินมาแล้ว กินมาแล้ว
สาขาไหนคะเนี่ย
เขามีตั้งหลายสาขาพระรามเก้า
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้ยังถามอยู่เลยว่าซอยอะไรนะคะ PASTA AMA นะคะสวัสดีค่ะคุณจี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่จี
ับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่อเล็ก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟอเล็กด้วยนะค
ซ์ค่ะ
วันนี้พาเชฟมาด้วยนะครับ
ะ จ้าพาเชฟมาด้วยนะคะร้าน
ค่ะ
PASTA AMA ที่จริงอ่ะคือตอนนี้มีหลายสาขามาตอนนี้มีกี่สาขานะคะ
ตอนนี้มีทั้งหมด6ที่ครับ 6 สาขาครับ
6 ที่ 6 สาขาแต่ว่าตอนแรกเริ่มย้อนกลับไปขายออนไลน์อย่างเดียว
ครับ เมื่อก่อนขายออนไลน์อย่างเดียว
มันเป็นมายังไงฮะเนี่ย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอพี่อเล็ก
แกชอบมากเชฟไม่พูด
โอเค
เอาเลยเหรอ
พร่ำทำเพลงพอเข้าปุ๊บเชฟทำเลยจัดการเลยเชฟทำอะไร
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะให้เชฟทำให้เชฟทำ
เชฟทำอะไรคะทำอะไร
จะทำสาหร่ายไข่กุ้งก่อนครับ
โอเค
สาหร่ายไข่
ได้สปาเกต
อ่ะโอเค
กุ้ง
ตี้สาหร่ายไข่กุ้ง
ระหว่างนี้เรามาคุยกันต่อ
อ่า
ได้เลยครับ
อ่ะ
ตอนแรกมันออนไลน์อย่างเดียวเหรอ
ขายออนไลน์ช่วงโควิดครับผมเติบโตจากโควิดแบรนด์เราโตจากโควิดเมื่อประมาณ3ปีที่แล้ว
จ้ะ จ้ะ ฮ่า
นะครับขายออนไลน์อย่างเดียวไม่มีหน้าร้าน
อืม
นะครับแล้วก็พอเริ่มคลายล็อกดาวน์เราก็เริ่มขยายหน้าร้าน
ค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ใช่
อ๋อ
ที่คุยมา
อืม
อาม่าอยู่ไหน
อาม่า
ยืนอยู่นี่ไงอาม่า นี่ไง
PASTA AMA อาม่าเกี่ยวอะไรในนี้
เอออืม
พาสต้าเป็นอาหารทางอิตาเลียนใช่ไหมครับ
จ้ะอืม
ค่ะ
อาม่าเป็นตัวแทนของฝั่ง Asian
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
เอาอาหารยุโรปกับเอาอาหาร Asian มา twist กัน
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าจริง
อ
ซึ่งอาม่าเราอะไม่เกี่ยว
แต่อาม่าเกี่ยวจริงครับ
ฮ่าฮ่า
อ๋อ
อาม่าเป็นคนกินตั้งแต่จานแรกๆเลย
อ๋อ
คือเราทำให้อาม่าอาม่ากินตลอด
ทานกินกันในบ้านเนี่ยแหละครับใช่ใช่
อ๋อ
อ่ะระหว่างนี้เชฟก็ผัดไปก่อนนะหนูขอไปชิมอย่างอื่นก่อนนะเชฟ
ครับผมได้
หอมมาก
ยินดีเลย
ไปเร็วแม่เราไปชิมอย่างอื่นกัน
เดี๋ยวผมแนะนำครับ
ได้ค่ะเริ่มเลย
เริ่มต้นที่สลัดก่อนเลยไหมครับ
จ้า
อ่า
clean clean ครับอันนี้เป็นสลัดกุ้งย่างอะโวคา
นี่ราดน้ำ
จ้ะโอเค
โดใช่ครับสลัดกุ้งย่างน้ำจะเป็นน้ำ passion fruit นะครับเสาวรสอันนี้เป็นสลัดกุ้งย่างอะโวคาโดนะครับ
จ้ะ
อืม
อร่อยน้ำอ่ะ
น้ำตะ
ขอโทษค่ะ
ใจ
น้ำอ่ะอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
น้ำสลัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำ
อ่ะโอเคโอเค
เนี่ยดูสิ
อันนี้ข้าวไข่ข้นต้มยำแห้งนะครับอันนี้
น่ากินมาก ข้าวไข่ข้นต้มยำแห้ง
ใช่ครับ
อ้ำอ่ะ
อืม
คนมาจากไหน
น้ำดีมาก
อันนี้น้ำ
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้มยำดีมาก
ต้มยำแห้งแล้ว ใช่ใช่ครับ
อุ้ยอร่อยมากเข้มข้นมาก
เข้มข้นไหมครับ
อร่อย
ข้าวไข่ข้นต้มยำหมูสับครับตัวนี้
อร่อยมาก
ก็ออกไทยเลย
อืม
ครับ
ๆค่ะนี่คือ
ร้อนเลยค่ะ
สปาเกตตี้สาหร่ายไข่กุ้ง
ดูสิ
นะครับอันนี้ถ้าแนะนำให้ คนพร้อมๆกัน
คนเลยเนาะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ความพิเศษของตัวนี้ก็คือจะเป็นการผสมของซอสญี่ปุ่น Japanese ครับใช่กับความเป็นแบบไทย
ฮะ อืม
ซอสพริกศรีราชา
ฮะ
อยู่ในนี้ด้วย
ซอสพริกผัดซอส
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับอยู่ในนี้
เธอแล้วป่านนี้เชฟยังไม่หยุดทำเลยเชฟทำอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวเชฟทำ signature อีกหนึ่งตัว
โอเค
ทำเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะ
โอเค
อุ้ยนี่มันเป็นตรงแบบ
นี่
ลองร้อนนะครับลองร้อน
เออ
อืม
ต้องรอแน่เลยอะ
อร่อยอ่ะมันจะเป็น feel เหมือนแบบกึ่งกึ่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่าจะมีความเผ็ดของซอสนิดนึงอย่างงี้ไหมฮะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใช่ใช่ใช่ครับ
คือใดๆเราคือหอมมากเลยนะ
อันนี้อร่อยเนาะ
ดีมากดีมากเลยค่ะ
โอเค
เป็น feel แบบทรงยี่อ่ะเป็นเหมือน
ใช่ใช่แต่ว่ามันแบบคนไทยกินอ่ะเออ
เนาะเออมันมีความแซ่บของซอสนิดนึงอย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆ
ใช่ใช่
feel โอโคโนมิยากิหรือว่าทาโกยากิที่มันมีสาหร่ายนิดนึง
แปลกมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ กลิ่นไอเนี่ย
อะไรอะไร
ซอส
โชยุโชยุโชยุ
นี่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 
อ๋อ
ใช่ครับ
ไปไหนต่อดีฮะ
ต่อที่ไหนๆก็ญี่ปุ่นแล้วมาที่ตัวนี้เลยครับ
จ้ะ
Angel Hair โซบะเย็น
Angel Hair โซบะเย็นอ้อยนี่น่ากินอีกแล้ว นี่ สมแล้วที่มีร้านอาหาร แต่ว่ามีสาขาเดียวเท่านั้น
อย่า
ถูกต้องครับราดน้ำได้ถูกต้องเลย
<laughs> ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับ
นะคะ
อ่ะเราก็บีบเลมอนลงไป
หนูใส่ใจค่ะพี่จีน
ถูกถูกอุ้ยแล้วชิ้นใหญ่มากอ่ะ เป็น love shot เหรอ
อุ้ยคำใหญ่คำใหญ่มาก
love shot เหรอ
เอาใหญ่ไป กินได้ไงวะ
อืม หอมมาก
สดชื่นครับ
น้ำซอสหอมมากค่ะ
สดชื่นหอมหอมกลิ่น
อืม
ซอสญี่ปุ่นด้วยตัวนี้ก็มีความเป็นญี่ปุ่นครับ
ใช่ มาอีกแล้วแม่
มาอีกแล้วตัวนี้เลยครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าซอสพริกศรีราชาไข่ออนเซนเบคอนกรอบครับ
ชื่อยาวมาก ชื่อยาวพอกับกรุงเทพ
ใช่ชื่อนี้เลยครับ
ขออีกทีได้ไหมคะขออีกทีได้ไหมคะ
ชื่อเต็ม
สปาเกตตี้คาโบนาร่าซอสพริกศรีราชาไข่ออนเซนเบคอนกรอบ
อันนี้ต้องคลุกไหมฮะ
อันนี้ต้องคลุกเหมือนกันครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนช้อนให้
อืม
ได้
คุณจูนครับ
เออ
ได้ค่ะ อืม เจาะไปเลยนะคะอืม
โอ้โห หน้าตาน่าทานมากค่ะคุณขาคือแบบว่ามันเป็นความเข้มข้นมันเป็นซอสมัน
ไข่ออนเซน
นี่แหละสมแล้วที่มีรายการทำอาหารเป็นของตัวเอง แล้วก็มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
ตัวนี้จะเป็นคาโบนาร่านะครับที่
ค่ะ
ผสมซอสพริกศรีราชาเหมือนกันแล้วก็ผสมกับ
แปลกมากจนไม่ค่อยเห็นใครทำแต่ใส่ซอสพริกศรีราชา
ผัดกับพริกแห้งพริกอะไรพริกป่นนะครับพริกป่นไทย
อืม อืม
จะใจเย็นเดี๋ยวดิ
อร่อยมาก
เอาหน่อยมอสใช่ไหม
แกเร็ว
อืม
รสชาติเป็นไงครับไทย
ดี
อร่อย
เลย
มากค่ะ
อร่อยค่ะ
คาโบรสชาติไทย
ใช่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 
อืม
บัญญัติคำนี้ได้ไหมฮะ
ได้เพราะว่ามันจะเป็นซอสเหมือนเป็นแบบซอส
ได้
ถ้ามันเป็น อาหารเกาหลีเขาจะ feel ว่าเรียกว่าซอสโรเซ่ปะเออโรเซ่ที่มันผสมผสานเข้าไปอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นซอสพริกที่มันมีความเผ็ดนิดๆมันเหมาะกับถูกปากคนไทยค่ะเชฟค่ะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อร่อย
แล้วเวลาแบบกินไปอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกไม่เลี่ยน อืม
ถูกต้องครับแล้วก็ต่อด้วยสปาเกตตี้ภูเขาไฟไข่กุ้งครับตัวนี้ออกแห้งๆแล้วฮะ
นี่ก็คือจะแบบอารมณ์พริกแห้งเนาะ
ใช่ใช่คล้ายๆกับผัดพริกแห้ง
อ่า
ครับแต่ว่ามีความ
อืม
เป็น
อืม
ญี่ปุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับ
อืม
ยังไง
อันนี้ไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนเลย
อันนี้อร่อยเลย ดีเนาะ
อันนี้ผัดดี
อืม
หอมตัวนี้หอมนะคนที่แบบชอบเครื่องเทศอะไรเงี้ยแบบกระเทียมอย่างเงี้ยรอบๆอ่ะ
พริกแห้งเนี่ย
แฮมเฮิมไข่กุ้งอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
เพนเน่เพสโต้กุ้งนะครับ
คุณจูนจานมาอีกแล้วคุณเขาเสิร์ฟไม่หยุด
พี่จี
เพสโต้กุ้ง
เล่าสิ
เพนเน่ครับอันนี้เป็นเส้นเพนเน่นะครับเป็นเส้นเพนเน่
อันนี้หอมมากซอสเพสโต้อันนี้ดีมาก
ถ้ากินร้อนๆนะ
อร่อยเข้มข้นจริงๆ
ต้องกินที่ร้านเลยนะ ต้องกินต้องกิน
เพสโต้อร่อยมากหอมมากสดชื่นมากค่ะคุณขา
ได้เลยครับ
อันนี้คือ
นี่คือ tropical salad ครับสลัดผลไม้ครับ
อ๋อ
ใช่
คุณชอบทานผักนี่
เลยเหรอ
ใช่
เธอนี่เหมือนแก้วมังกรเลยนะยายจูน
แล้วผักผลไม้นี่ไม่ค่อยเข้าร่วมเท่าไหร่
เธอเหมือนแก้วมังกรเลย
ทำไมอ่ะ
เม็ดเยอะมาก
คุณจูนราดน้ำสลัดไหมครับ
เอาราดน้ำต้องราด
อ๋อเอาราดน้ำเห็นไหม
นี่ไงทีต้องราดก็ไม่ราด
เออ
รู้สึกว่าจัดมาสวยงามมากเลยนะ
ใครสายสุขภาพนะ
ใช่ปิดท้ายครับปิดท้าย
เออล้างปากไป
เป็นแบบสดชื่น feel แอปเปิลละกัน
<laughs> แนวขวางด้วย
แนวขวาง ตัวความสามารถอยู่แล้วเจ้าของร้านยืนอยู่นี่ที
เลิศ
โอเคโอเค
เลิศ
ขอบคุณครับ
จริงๆหมูนี่ก็เข้าแนวขวางได้ ลองไหม ไม่ดีกว่า
ของข้าวเสร็จแล้วก็ของหวานวันนี้เอามา2ตัวนะครับเค้กที่ร้านมีทั้งหมด16ชนิดนะครับ
ของหวานค่ะ
I love
นะครับ
อันนี้คือ
บานอฟฟี่เลยครับบานอฟฟี่เสร็จแล้วก็จะเป็นแมคคาเดเมีย
ปี
salted caramel 2ตัว
คือเค้กที่ร้านเนี่ยมีตั้ง16ชนิดค่ะจุดเด่นของเค้กที่ร้านเนี่ยมันจะเป็น feel ไหนเอ่ย
เค้ก homemade นะครับ
ทำเอง
ของที่ร้านทำเองทำสดครับเป็นเค้กทำสดเลย
ทำมือค่ะ
วันต่อวันนะครับ
อุ้ย
ยังไง
เอาช้อน
นิ่มมาก
นี่ละกล้วยเป็นดุนๆเลยอะค่ะเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชิ้นชิ้น
เป็นชิ้นเป็นชิ้น
เป็นชิ้นชิ้นดีกว่าเนาะเป็นชิ้นชิ้น
มาเป็นลูกครับ
โอ้โห
ดีมาก
อยู่แล้ว
มันละลายไปในปากเลยอะ นิ่มเนาะ คือแบบใช้ลิ้นบดคือมันเข้ากันเลยอะ
แล้วตัวครีมอร่อยนะ
เออ
ไม่ได้แบบไม่ได้หวานจนเกินไป เป็นแบบพอ
มา
ต่อครับต่อ
น่ารักน่ารักคนหนึ่งกิน1 ปอนด์ได้ อันนี้เลยค่ะ
อันนี้แมคคาเดเมีย
แมคคาเดผัว
เมีย
salted caramel
และชั้นเค้กของเขานะเป็น layer แบบว่า
เออดูดิ
ประมาณ1,000 กว่าชั้นน่ะ
อันนี้ก็จะออกแบบทอฟฟี่นิดๆ
อืม
อันนี้อร่อยมาก
หอมหอมหอม
เป็น feel เหมือนแบบ
มีความหอม
salted caramel มีคาราเมลครับมีความเป็นแบบกลิ่นทอฟฟี่ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ nut ครับทอฟฟี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้อร่อยจริงแล้วก็พาสต้าอร่อยจริงจัดจานสวยมาก
nut ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เออมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของร้านไหมเป็นจุดดึงดูดของร้านไหมคะ
ใช่
ให้คุณจีฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
อืม
ร้าน PASTA AMA นะครับก็
ค่ะ
มีทั้งหมด6สาขานะครับจะมีที่สาขาราชเทวีนะครับสาขาสยามเซ็นเตอร์สยามเซ็นเตอร์อยู่ชั้น2นะครับแล้วก็สาขาศาลาแดงอยู่ตรงสาทรซอย2 นะครับแล้วก็สาขาพระราม 9นะครับแล้วก็สาขาเชียงใหม่มีที่เชียงใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็น้องใหม่เลยสาขาสาทร
จ้ะ อ๋อ
ซอย1นะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆกับถนนเชื้อเพลิง
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝากร้านด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะตามไปทานกันได้เนาะค่ะขอบคุณคุณจีแล้วก็เช
หาทาน
ขอบคุณครับ
ฟอเล็กนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณจูนขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณค่ะหมดเวลารายการของเราแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะครั้งหน้านะคะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ